สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับพบกับผม
บ
Eddyธนุพงศ์และก็ลูกชายไอเมดครับผม หลังจากคลิป ที่ไปเที่ยวที่ฝางนะครับไปนอนดอยอ่างขางเนาะ บอกคุณผู้ชมรอผลงานการแข่งได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่งครับ
งั้นแหละได้ที่หนึ่งครับผมแข่งขันเครื่องร่อนเนาะวิชาอย่างครับวิทยาศาสตร์มันก็ ครับเครื่องร่อนเนาะระดับชั้นประถม1 ถึง 3เนาะประถมต้น ได้รางวัลที่หนึ่งครับผม อันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ไปต่อละปูได้ไปแข่งที่จังหวัดอย่างไรครับ แข่งต่อที่ไหนอ๋อที่จังหวัดน่านเนาะเป็นตัวแทนของ
น่านครับ
ระดับชั้น ประถมต้นนะครับ ไปแข่งต่อเนาะเป็นตัวแทนของภาคเหนือตอนไม่ใช่ภาคเหนือครับ จังหวัดเชียงใหม่อำเภอตอนบนเนาะไปแข่งต่อเพื่อชิงแชมป์ ภาคเหนือ ที่จังหวัดน่านนะครับ อย่างใดถ้าไปเที่ยวจังหวัดน่านคุณผู้ชมคอยติดตามนะครับเนาะ ครับติดตามผลงานไอเมด้วยครับ วันนี้ครับผมหลังจาก ที่ไป แข่งแล้วก็ไปนอนที่บ้านคุณย่าเนาะ คุณย่าคุณปู่คุณย่าไปเที่ยวทะเลมานี่ ซื้อหอยหวานมาฝาก <laughs> ก็นี่ยักษ์มาครับ ยักษ์มาเพื่อมาทำเมนูนี่เลย เพราะว่า ผมทำเมนู playlist ในช่อง YouTube อยู่ คือเมนู อาหารล้านนาครับปะทะกับ วัตถุดิบไฮโซเนาะอันนี้ไฮโซแน่นอนหอยหวาน <laughs> โลหลายร้อยเลยเนี่ย <laughs> วันนี้จะมาแกงหอยหวานครับ แกงแบบ เมืองเหมือนแกงหอยขมนี่เนาะ โอ้อยากกินก็ครับ
ครับ
ครับเรามาดูวัตถุดิบของเรานะครับ นี่คือหอยหวานครับ ส่วนนี้ เครื่องตำน้ำพริกนะครับมีกระเทียมเนาะหอมแดงข่าตะไคร้นะครับ เม็ดผักชีกะปิปลาร้าแล้วก็พริกแห้งนะครับ วันนี้ ลูกกินตัวเนาะ
ครับ
ครับใส่พริกน้อยๆแล้วกันไม่ต้องเผ็ดเยอะ วันนี้จะแกงใส่ดอกนางแลวนะครับ นี่ครับ ดอกนางแลวเนาะช่วงนี้ดอกนางแลวออกเนาะ ตั้งบ้านผมนี่ฮ้องนางแลวนะครับ บ้านในเจียงใหม่เนาะแต่บ้านตังแฟนที่เวียงแหงนี่เปิ้นฮ้องลิงลาวครับนี่ตังเวียงแหงเปิ้นฮ้องดอกลิงลาว แต่ ของผมนี่ฮ้องว่าดอกนางแลว นี่ครับ แกงไส้ข้าวคั่วด้วยครับ แล้วก็นี่ จะขานครับ ซอยใส่ขาดไปได้ครับผม ลุยกันครับผม โอ้คุณผู้ชมครับนี่ อย่าบอกซื้อ หอยหวานเปิ้นแถมหอยนี่มาให้สองตัวป่ะครับ แม่ลองยกแล้วลูก <laughs> ตัวจักใหญ่นะครับ ตัวเบเล่เบเล่เลย หอยอย่างครับเนี่ย คุณผู้ชมหู <laughs> บอกผมก่อน ผมจริง ๆ ผมก็สับสนนะเหมือนกับว่ามันจริง ๆ มันคือหอยโข่งทะเลหรือว่าหอยโจงโดงเนาะคุณผู้ชมถ้าหูก็ <laughs> คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ไอ้
กลิ่นเหมือนปูอัด
ฮะ
กลิ่นเหมือนปูอัด
กินเหมือนปูอัดเนาะ ครับผมเนี่ยครับนี่เพิ่นแถมมือสองตัวครับ ซื้อหอยหวาน <laughs> คุณย่าบอก น้ำพริกเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ดอกนางแลวก็เด็ดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พอคำเนาะ นี่ครับ ผักละผักแคก็พร้อม อันนี้จะข่านครับ ซอยเป็นแผ่นบางๆเนาะ จะข่านเนี่ยแหละครับ ไม้นะ <laughs> พร้อมไปตั้งหม้อด้วยกันดีกว่าครับ ตั้งหม้อครับ นี่ครับ น้ำเดือดครับผม ใส่พริกแกงไปเลยครับ หลังจากใส่พริกแกงนะครับ น้ำเดือดแล้วเนาะ นี่ครับ หอยของเราครับ ใส่ลงไปเลย นะครับ ตามด้วยจะข่านครับ ดอกนางแลวครับ นั่นแหละครับ หม้อแกงของเราครับ เดือดบรุ่นบรุ่นแล้วครับ เอาชิมก่อนครับ เอา เติมน้ำปลาหน่อยครับ จางเค็มนิดนึง ชิมแหมรอบ โอ้ เหมาะครับ เหมาะ อ้าว นะครับ ข้าวคั่วครับผม ใส่ไปเลยครับ เพิ่มความหอมของแกงเฮาเนาะ ใผชอบตี้แบบข้นๆนะครับ ก็ใส่เยอะๆได้เลยนะครับ ผมนี่ประมาณเอาแค่กลิ่นมาได้ครับ ข้าวคั่วสุกแล้วนะครับ นี่ครับ สุดท้ายครับผม ผักละผักแคครับ ใส่ลงไปเลย ปิดท้ายครับ เติมผงชูรสสักหน่อยครับผม เพิ่มความอร่อยครับ นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ แกงหอยหวานของเฮาครับ ไป ตักใส่ถ้วยไปนั่งกินดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แกงหอยหวานใส่ดอกนางแลวครับผม แกงแบบเมืองๆ เนี่ยนะครับ นี่วันนี้หอยหวานเนาะ อ้าว ชิมเลยครับผม ชิมให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ จะกกก้นผมก็เสียดายเนาะ <laughs> กลัวเผื่อเอาเปลือกหอยมัน อุ้ย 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 งัดดีลูก ดึงก็ได้ครับ ลองดึงดูแล้ว
มันร้อน
มันร้อนอยู่ อร่อยเหรอ
อร่อยครับ
เอา เดี๋ยวก่อน มันทำไมออกมาเถอะ <laughs> เดี๋ยวพ่อดึงขึ้นมา เดี๋ยวพ่อดึงตัวใหม่ให้ อีกาเฮาม้วนตัวลูก นี่เห็นก่อ เอาเลย เป่าก่อน ฮ้อน <laughs> เห็นไหมครับ อร่อยก่อ
อร่อยครับ
โอ้ ตัวนี้มีอยู่ก่อนนะ อ้าว นี่ก็กินได้นะลูก เนี่ย นี่ครับคุณผู้ชม นี่ดอกนางแลวครับ นี่ อร่อยครับผม ลูกผมกินได้เลยครับ อ๋อ นี่ลูก น่าจะแจ้แข็งมาครับ นี่ครับ นี่ครับ ตับมันอาจจะออกมาได้บ่หมดเนาะ อันนี้ เนี่ย พ่อขอดูหน่อย นะครับ ตับมันขาด <laughs> จริงๆ ตั๋วอร่อยมันนั่นนะครับ ตับเนาะ มันแจ้แข็งมานะครับ มันอาจจะแบบสดเหมือนเอาไปกินเป็นๆ ตี้ทะเลนะครับ แต่ก็เหมาะอยู่ ถือว่าเด็ด โอ้ เสร็จลูกชายแหมแล้ว <laughs> โอ้ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ครับแหละ อ้าว เต็มปากอยู่ <laughs> ครับผม ส่วนเมนูล้านนาปะทะกับวัตถุดิบไฮโซนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเมนูอะหยังก็ขอติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นี่ครับ น่ากินก่อครับผม แกงหอยหวานใส่ดอกนางแลวครับผม แกงแบบสไตล์เมืองๆ บ้านเฮาเนี่ยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ้าว คุณผู้ชมครับ นี่แล้วหอยตัวนี้ก็ต้มสุกเรียบร้อยครับผม ตกลงผมก็บ่ฮู้ว่ามันจื้ออะหยังนะครับ <laughs> หอยโข่งทะเลก็ว่าหอยจงโดง ฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ สุกแล้ว นี่ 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 ดึงง่ายๆ เลย ซอย อ้าว กินเลยลูก
อร่อย